เอาเลยครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับและในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเทคนิคการไต่แรงค์นะครับเล่นยังไงให้เก่งเล่นยังไงให้แบกเพื่อนในทีมได้นะครับก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาเทคนิคการไต่แรงค์อยู่นะครับบอกได้คำเดียวนะครับว่าใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับเก่งขึ้นแน่นอนนะครับแบกเพื่อนแบกทีมได้แบบชิวๆแรงค์บวกรัวๆอย่างแน่นอนนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับใครที่เข้ามาดูช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปดูในเกมเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูเซต skill ตัวละครที่ผมจะใช้ก่อนนะครับก็จะเป็นเซตนี้นะครับที่ผมใช้ในคลิปนี้นะก็จะเป็นเซตเนโร่นะครับเซตโคตรโกงนะก็จะมี โจเซฟแล้วก็พวกแอนดูจูกูเอต้าแล้วก็เนโร่นะครับนี่ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเป็นเซตที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโกงนะครับในตอนนี้นะลองไปเล่นกันดูได้นะครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าว่าเทคนิคการไต่แรงจะเป็นยังไงจะโหดขนาดไหนไปกันเลยดีกว่า
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกต้องร้านนี้เลยขั้นเทพบริการเติมเกม Free Fire ราคาถูกเติมไวและยังมีเกมอื่นๆอีกเพียบใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ
และตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมในเกมนี้เนี่ยผมก็กดสุ่มแชทโลกมานะครับ มาจังหวะนี้โดดมานะครับเราก็จะใช้เป็นวิชาแมลงเพลิงนะครับแล้วก็กดใช้ไปเลยนะครับเพื่อตรวจจับศัตรูที่อยู่ใกล้นะครับเหมือนจะมีคนด้วยนะครับเมืองนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะโอเคเราก็ได้ปืนมานะครับโอเคตอนนี้เพื่อนเราโดนนะครับเราก็จะไปโคบให้เพื่อนนะ ยังไงเอานี้เราใช้ skill เนโร่ไปแล้วอย่างนี้แบบนี้ร่วงโอเคหวานเจี๊ยบซ้ำเลยนะครับ ถือว่าเปิดมาค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็จะต้องฟาร์ม ของให้ได้มากที่สุดนะครับตอนนี้เรียกได้ว่าเรามีอุ้ยของดีนะ โหถือว่าเจอปืนดีนะครับปืนคลอดปืนคลอดอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยปืนนี้ค่อนข้างที่จะโกงนะครับลากหัวโคตรง่ายและระยะโคตรดี damage โคตรแรงนะครับผู้ชมข้างหน้าเหมือนจะมีคนนะครับแบบนี้ก็หัวแตกเลยครับน้องโอ้โห ในการไต่ rank เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะครับในการไต่
Double kill.
rank แบบทีมเนี่ยเราต้องเล่นให้เป็นนะครับ เล่นระยะให้เป็นนะครับเหลี่ยมเชิงเราต้องดีนะครับคุณผู้ชมแบบนี้ยังไงแบบนี้ร่วงนะน้องโอเคดอกละ50 ซ้ำเลยนะครับเฮ้ยข้างหน้ามีคนแบบนี้ร่วงโอ้โหดูดิ
Triple kill.
damage โคตรแรงดอกละ50 60
Quadra kill.
เรียกได้ว่าโดดมาต้นเกมเนี่ยผมก็ได้มาถึง4 kill แล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วผมก็เล่นเป็นเซตเนโร่นะครับซึ่งเซตนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มความอึดให้กับเราด้วยนะครับนี่ดูเกาะผมตอนนี้ดิเกาะโคตรเยอะแล้วเหมือนข้างหน้าตรงเพื่อนเราเบอร์4โอเคเพื่อนเราเก็บได้แล้วนะครับ โอเคแล้วดูดิตอนนี้คือคนยุบโคตรไวเลยนะครับผมได้มาแค่4 kill นะต้นเกมคนยุบไปประมาณตอนนี้เหลือ26โอ้โหต้นเกมเรียกได้ว่าโคตรเดือดเลยนะครับเมืองนี้นะโอเคแล้วก็จะฟาร์มปืนไปก่อนนะครับในการเล่นทีมเนี่ยของเราค่อนข้างที่จะต้องใช้ของค่อนข้างจะดีนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกงพวกเกราะปืนนะครับก็ปืนก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเน้น damage แรงไว้ก่อนนะครับเอาไว้ยิงระยะไกลนะครับ ก็มันก็จะมีหลายสายนะในการเล่นทีมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายระยะไกลระยะโคบหรือว่าสาย snipe สายชาร์จอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ในเกมนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเทคนิคในการเล่น แบบว่าเล่นระยะไกลนะครับแล้วก็สายแล้วก็เล่นชาร์จด้วยนะครับ โอเคเทคนิคการลากยิงหัวเนี่ยมันก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับในการที่ทำให้เราได้เปรียบศัตรูอย่างมากนะครับถ้าเราลากหัวศัตรูโดนเนี่ยมันจะทำให้เราได้เปรียบศัตรูมากนะครับผู้ชมโอเคแล้วเราจะไปที่เมืองบิมาแล้วกันนะครับเพราะว่าเมืองเมื่อกี้เหมือนจะไม่มีคนเฮ้ย ใช่หรือเปล่าเหมือนเพื่อนเราจะดาวนะครับที่เมืองเมื่อกี้ โอ้โหบอกว่าไม่มีคนออกมาเพื่อนดาวเฉยโอเคเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนนะครับเพื่อนเบอร์สองน่าจะโดนยิงหนักอย่างหนักหน่วงยังไงแบบนี้เราต้องเข้าไปใกล้แล้วครับโอ้ยข้างหน้ามีคนแบบนี้เราปาลูกบอลหิมะไปนะครับอย่างนี้ยังไงกัดแบบนี้แบบนี้ล่วงโอ้ยหมดตี้โอ้โหเจอ skill ผมเผาข้างหน้าเหมือนจะมีอีกหนึ่งตัวนะครับแบบนี้เจาะ ice wall เรียกมาหนึ่งเลยละกันนี่คาถาพรมแดนไร้เขตยังไงน้อง ไสยเวทพรมแดนไร้เขตปืนนี้แรงนะโอ้โหดูดิ โดนหัวนะครับเมื่อกี้ล่วง กลับหน้าล็อบบี้ไปซะน้องโหเรียกได้ว่าปืนนี้ค่อนข้างที่จะโกงนะครับสำหรับใครที่ ชอบเล่นปืนนี้นะครับก็คอมเมนต์กันบอกใต้คลิปได้นะครับผมก็ชอบเล่นนะสำหรับปืนนี้นะครับมันอ่านว่าปืนอะไรวะคุณผู้ชมปืนคอร์ดหรือว่าปืนคอร์ดกันวะคอร์ดน่าจะเป็นคอร์ดนะปืนนี้ เรียกว่าเจาะ ice wall โคตรแรงยิงตัวก็โคตรแรงครับเมื่อเรานั่งยิงเนี่ยมันจะทำให้เราแบบว่า เจาะแบบว่าโคตรแรงอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นปืนคอร์ดแล้วก็จะเป็น ซองควงนะครับเหมือนข้างหน้าจะมีคนยังไงแบบนี้นี่ไงยืนยิงชิวๆ
Killing spree!
สามเลยแล้วกันเดี๋ยวเราชุบเพื่อนก่อนนะ เรียกได้ว่าตอนนี้เราได้มาถึง8 kill เลยนะครับคุณผู้ชม ในการเล่น rank เนี่ยก็คือพยายามอยู่กับเพื่อนนะครับหรือว่าถ้าเราไม่อยู่กับเพื่อนเนี่ยก็คือพยายามเล่น safe ที่สุดนะครับ พยายามแบบสมมุติว่าเราถ้าเจอคนเยอะเนี่ยพยายามยิงตอดๆไปถ้าเราได้ kill สัก kill 2 kill ก็ยังดีนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่น่าไหวเนี่ยก็คืออาจจะต้องถอยมารวมกลุ่มกับเพื่อนน่าจะดีกว่านะครับนะในการเล่นทีมเนี่ยมันต้องเล่นเป็นทีมมันต้องสามัคคีนะครับไม่ใช่แบบว่าอีกคนนึงไปพีคอีกคนนึงไปบีบมาโอ้โหแบบแบ่งกันเป็น 1-4 เลยนะครับ อันนั้นมันเป็นเทคนิคนักแข่งนะครับ ตอนนี้คือเราเล่นทีมเราต้องแบบสามัคคีไง โอเคเดี๋ยวผมจะไปที่เมืองบิมาแล้วนะครับมา ก็คือเราได้มาถึง8 kill แล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็จะย้ายไปที่เมืองบิมาสกิไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้เราใช้เป็นคาถาวิชาแมลงเพลิงก่อนนะครับ เป็นไสยเวทแมลงเพลิงนะครับ ถ้าเรา ตรวจจับมันจะใช้คล้ายๆกับตัวของอะไรวะคุณผู้ชม ที่มันสามารถปล่อยโดรนได้อะมันคือตัวโมอะไรวะ ตัวอะไรผมจำไม่ได้แล้วโฮเมอร์น่าจะเป็นโฮเมอร์หรือเปล่านะที่มันสามารถปล่อยโดรนได้นะ ก็จะใช้แบบคล้ายๆกันนะครับ เอาไว้แบบ ตรวจจับหาศัตรูนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆระยะเรานะครับ ตอนนี้คือไม่มีคนผมก็เปลี่ยนมาเป็นวิชาไอ้นี่นะครับไสยเวท เขาเรียกว่าไสยเวทที่มันหนึ่งหนึ่งเรียกมาหนึ่งหนึ่งอ่ะ มีคนหรือเปล่าเมืองนี้ พรมแดนไร้เขตนะลืมชื่อได้ไงเล่นโคตรบ่อย เดี๋ยวเราจะดักศัตรูนะครับ ก็คือตอนนี้ก็จะเป็น วงจะบีบแล้วนะครับ ผมก็จะใช้เทคนิคในการดักศัตรูที่มุมสูงนะครับ ถ้าไม่มีคนก็เราอาจจะไปรวมกลุ่มกับเพื่อนนะครับ ตอนนี้ โอเค ชิวๆไปนะครับ ชิวๆไปนะครับ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ในการเล่นเนี่ย มันก็หลักๆเลยก็คือการเล่นเหลี่ยมเล่นมุมนะครับ มุมที่ได้เปรียบมุมที่เสียเปรียบนะครับ เราพยายามหามุมที่ได้เปรียบศัตรูนะครับ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเรายิงศัตรูไปเนี่ย เราศัตรูมันอยู่เยอะเกินเนี่ย เราพยายาม ยิงทำไงก็ได้ให้ศัตรูเจ็บมากที่สุดนะครับ อย่างตรงนี้ก็เหมือนเพื่อนเราจะมีคนนะ อย่างนี้ยังไง มันจะมีคนนะครับ ตอนนี้ข้างหน้า มันรู้ทันว่ะเฮ้ยข้างหน้าเรามีคนแบบนี้สวยเพื่อนสวย เฮ้ยข้างหน้าเรามีคนวันนี้อย่างนี้เจ็บมากนะครับผู้ชม คือเป็นมุมที่เราอาจจะไม่ต้องเสี่ยงนะครับ แบบนี้เราจอดไว้ก่อนเฮ้ยมันรีบเข้าบ้านเลย แบบนี้เราไม่ต้องลงไปนะครับ เดี๋ยวเราไปชุบเพื่อน เพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้วโอ้โหเพื่อนเราตายไปถึง2คนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชุบเพื่อนก่อนนะครับ ค่อยมาเล่นนะครับ เราไม่ต้องรีบเล่นนะครับ คือถ้าเสียเราไปอีกคนนึงเนี่ย มันจะทำให้ทีมเล่นยากนะครับ เรามีเหรียญเรามีของนะครับ เราจะไปต้องชุบเพื่อนก่อนครับ แต่ตอนนี้คือมันล่อตาล่อใจผมยังไงเราเจาะไอ้วอลไปโอ้โหไม่ตายเฮ้ยโดนไปหลายเม็ดอยู่นะเมื่อกี้ ยังไงเจาะไอ้วอลเจาะไอ้วอลเป็นไงสะดุ้งสะดุ้งโอ้ยโดนไป50โดนปืนไฟผมเผานี่อะเอาลูกบอลไปอีกทีนึง เฮ้ยมันอึดจังวะไอ้ตัวเนี้ย อึดเกินไปเปล่าอึดเกินไปเปล่า เฮ้ยมันไม่โผล่มาเลยว่ะคุณผู้ชม โอเคถ้ามันไม่โผล่มาเราต้องมาชุบเพื่อนก่อนนะครับตอนนี้เพื่อนเราดาวแบบรัวๆโอ้โหมันเจาะผมว่ามันเจาะผมว่าตั้งวอลไป ซิกแซกระเบิดดิจิตอลโอเคตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ประมาณ 1,200 ครับเราก็จะซื้อแล้วก็ให้เพื่อนเกิดมานะ คือถ้าเรามีคนเยอะกว่ามันย่อมได้เปรียบอยู่แล้วนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ที่1เยอะแบบนี้ยังไงอ้าวโดนหัวโดนหัว แบบนี้ก็เรียกมา 1-1นี่ครับเอ้ย
領域無料空所。
ผมโดนเรียกคุณผู้ชมเฮ้ยกำลังจะเรียกเลยมันเรียกผมก่อนนะยังไงจังหวะนี้ปาดขวามาโอ้ยไม่ตายปาดขวาเรียบร้อยปาดซ้ายปาดขวาจิกแจ็คนี่ไง M1017 เอ้ย M18 M1887 นี่โอ้โหลืมชื่อซองควงไม่ได้เล่นนานนะครับเล่นแต่ซองใหม่นะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาถึง9 kill เลยนะครับ เราก็จะดูดิ มีของดีอะไรหรือเปล่า เฮ้ยกล่องเสริมเกราะนะครับคุณผู้ชม เฮ้ย ซองยาว ซองยาวน่าเล่นนะ โอ้แต่เราไม่เล่นนะ เดี๋ยวจะเล่นเป็นซองควงแล้วกันในเกมนี้ เฮ้ย และเหมือนข้างหน้าของเราเนี่ย มันจะมีคน ยืน airdrop อยู่นอกหมอกนะครับ แบบนี้เราจะต้องเล่นมุมสูงครับ นี่เราปา skill เนโร่ไปก่อนนะครับ คือถ้าเราใช้ skill เนี้ยมันจะล็อกเป้าประตูนะครับ มันปรับใหม่แล้วโคตรโกง ยังไงอะโดนเผา โดนเผา ยังไงวิ่งมา เอ้ยมันวิ่งออกมาว่ะแบบนี้ เจาะ ice wall นะ เจาะ ice wall นะครับ มุมเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับ เราอยู่มุมสูง แต่มันเล่นปืนอะไรครับเนี่ยโคตรแรง คือเราต้องมันยาก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะครับผู้ชมข้างหน้า แต่ตอนนี้คือผมเห็นตัวหนึ่งนะ โอเค เราพยายามเล่นมุมสูงนะครับ พยายามเล่นมุมที่ได้เปรียบประตูนะครับ แล้วก็ต่อศัตรูให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่จะวิ่งมาแบบนี้ข้างหน้ามีคน
領域展
โอ้โห แบบนี้เรียกมาหนึ่งๆก่อนเลย
無料空所。
ยังไง ยังไง โอ้ย โดนหัว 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 แบบนี้ต้องรีบชาร์จ แบบนี้ต้องรีบชาร์จ นี่เรียบร้อยร่วง โอ้โห ไม่มัวรีรอนะ ขับรถมาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ เฮ้ย ข้างหน้าเรามีคนแบบนี้ตั้ง ice wall 1เม็ดไหวพริบเราต้องดีนะครับ ใช้ skill ไป ใช้ skill ไปแบบนี้ แบบนี้ยังไง เจาะ ice wall โอ้โห ศัตรูเหมือนจะหนี เราต้องถอยทับก่อนนะครับ น่าจะมีประมาณ 2-3 ตัวนะ คือถ้าเราเจอคนเยอะแบบนี้เนี่ย เราต้องถอยมาตั้งหลักนะครับ พยายามหามุมที่เล่น หามุมเล่นที่ได้เปรียบนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นหลังต้นไม้นะครับ หลังต้นไม้นี้นะ ยังไงจังหวะนี้เราต้องพันยาก่อน ไอตัวนี้มาเล่น snipe ว่ะ เฮ้ย แล้วเหมือนจะมีคนเปิดตาอย่างนี้ เจาะ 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 รถไม่ต้องหนีไปไหน โอเค เฮ้ย หลังเข้า หลังเข้า หลังเข้า
領域展
เจนโอ้โห มันเรียก โอ้โหคาถาอะไรครับเนี่ย
無料空所。
มันเรียกผมแล้วเลือดโคตรน้อยอะตอนเนี้ย มาดิ มาดิน้อง มาดิ โอ้โห ซิกแซก โดนไม่ตาย โอ้โห โดนไป 2-3 เม็ดไม่ตาย โอ้โห ร่วง ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวตอนนี้คือ เพื่อนเราน่าจะชุบได้อยู่นะครับ โอเค เพื่อนไป โอเค ตอนนี้คือเพื่อนเราน่าจะชุบได้อยู่นะครับคุณผู้ชม โห เมื่อกี้พลาดจัดเลย เลือดผมเหลือครึ่งหลอด แล้วมันดึงผมไป1-1โอ้โห แล้วเรียบร้อยนี่ครับคุณผู้ชม โอเคมา ตอนนี้เพื่อนเราก็จะชุบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะโดดไปที่เมืองไหนดีวะ เมืองไหนน่าลงนะ เพื่อนชุบมาแล้ว เราก็จะไปโดดที่เมืองตรงนี้แล้วกัน เพราะว่ามันอยู่ในขอบวงนะ คือถ้าเราฟาร์มเนี่ย เราต้องคิดก่อนนะครับ ว่าถ้าเราฟาร์มเมืองนี้เนี่ย แล้วถ้าวงบีบเนี่ย เราจะไปอยู่ตรงไหนได้บ้างนะครับ ตอนนี้ก็คือวงมันจะอยู่ใกล้ๆนะครับ ถ้าเราฟาร์มเมืองนี้เนี่ย มันก็ยังจะสามารถเข้าวงได้อยู่นะครับ โอเค เราจะฟาร์มเมืองนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือทีมเรามีคนครบ เราไม่ต้องกลัว คือที่เราต้องหาก็คือตอนนี้ก็จะเป็นพวกปืนระยะไกลนะครับ เพราะว่า late game เนี่ยมันจะต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ปืนระยะไกลนะครับ แล้วก็กระสุนหาให้พร้อมนะ ซึ่งตอนนี้เราก็มีแค่แม็ก10แล้วก็ไม่รู้ว่าเมืองนี้มันจะมีคนหรือเปล่า เหมือนจะมีคนด้วยนะ ข้างหน้ามีคนนะครับผู้ชม ได้ประมาณตีหนึ่งเอ้ย AN 94 โอเค ถือว่าเรายังมีปืนไกลอยู่ก็ยังดีนะครับ ข้างหน้ามีหนึ่งตัวเฮ้ยข้างตรงนี้ก็มีคนแบบนี้อย่างนี้ยังไงเจ็บเจ็บเจ็บจัดเอ้ยหลังเข้าหลังเข้าโอ้โหใจเย็นใจเย็น เกือบร่วงนะครับเมื่อกี้ เราไม่ต้องรีบนะครับพันยาก่อนเดี๋ยวเรารอเข้าวง โอเค พันยาแบบชิวๆนะครับโอเคเราจะต้องเข้าวงละเพราะว่าตอนนี้วงบีบโอเคเอ้ยข้างหน้ามีคน
領域展
อย่างนี้เรียกมาดิครับรออะไร
無料空所。
มันรอดักผมเลยนี่ว่าไอ้ตัวเนี้ยยังไงอะโดนเจ็บเจ็บจ่อยวอจ่อยวอเฮ้ยตอนนี้เจ็บมากนะคุณผู้ชม มันดีรูด มุมที่ได้เปรียบยังไง ยังไงเรียบร้อยโอ้โหรู้จักแม็กซิตไหมนี่ไงคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่า สเต็ปการเล่นเหลี่ยมเล่นมุม <laughs> patch ใหม่รู้สึกว่าในการไต่ rank เนี่ยก็คือคาถาเอ้ยไม่ใช่ดิไสยเวทพรมแดนไร้เขตเนี่ยเป็นอะไรที่ยอดฮิตมากนะครับคนใช้โคตรเยอะ แล้วคือแม่งโคตรได้เปรียบอะถ้าใครเลือดเยอะๆแล้วแบบว่ายิงศัตรูเจ็บๆแล้วเราก็ดึงศัตรูมาหนึ่งๆเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยโอกาสแพ้นี่คือ 100% นะครับมัน และมุมแม่งเล่นยากจริงนะสำหรับใครที่โดนดึงไปเนี่ยเป็นมุมที่เล่นยากมากนะ โอเคตอนนี้คนก็เหลือประมาณ7คนนะครับในทีมเรามีแค่2คนนะตอนนี้เราปาลูกบอลหิมะไปยังไงเหมือนจะมีคนแบบนี้สวยเพื่อนโดนพิษกัดก่อนผมไปนะครับ เหมือนมันจะวิ่งขึ้นไปหรือเปล่าอย่างนี้ โอเคเราไม่ต้องรีบนะครับเราปาระเบิดไปปาระเบิดยัดเลยนะครับ ของดีนะ กระเป๋าเอ้ยกระเป๋าเลเวล3เว้ยซอง นี่อาร์คปืนอาร์ค ถือว่าของดีนะครับ โอเคได้ปืนอาร์คมานะครับแล้วก็จะเป็น M ปืนอะไรก็ไม่รู้นะซองยาวนะครับแล้วก็อาร์คนะครับไม่รู้ว่าไอตัวเมื่อกี้มันอยู่ไหนนะเอ้ยกำลังเข้าเจนน้องนี่ step ในการตั้ง ice wall เราต้องไวด้วยนะครับก็คือในการตั้ง ice wall ต้องไวนะครับในการโดนเรียกเอ้ยโดนยิงอะไรอย่างเงี้ย ice wall เราต้องพิวนะครับ แล้วก็จะเป็น step ในการยิงหัวข้างหน้ามีคนแบบนี้ยังไง แบบนี้ลากหัวไม่โดนแล้วก็เรียกมา1-1เลยเพราะว่าของมันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วนะครับไอตัวที่มันเพิ่งโดดมาใหม่เนี่ยแล้วก็ยิงไปแบบนี้ร่วงโดนหัวไป
領域展無料空所。
2-3 เม็ด ถึงกับนอนลงไปกอง <laughs> โอเคอุ้ยข้างหน้าเรามานั่งพันยาอะไรตรงนี้แหละครับน้องร่วงไปดิครับ นี่อุ้ยของดีจัดอะดูดิ ของโคตรดีอะคุณผู้ชมเราต้องรีบฟาร์มอ่ะไอตัวนี้น่าจะเล่นพวก Woodpecker เอ้ยมาเล่นสายนี่เลยนี่ว่าสายยิงหัวนะ โอเคเหลือผมคนสุดท้ายแล้วนะครับแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนด้วยนะครับ ประมาณ2ตัวนะครับตอนนี้เราจะได้ที่1หรือเปล่านะคุณดูฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะข้างหน้ามีคนแบบนี้ ปาลูกบอลไปโอ้ยเรือ2เกือบตายเดี๋ยวพันยาก่อนใจเย็น โอเค เดี๋ยวให้มันยิงกันก่อนนะครับโอเคตอนนี้มันยิงกันแล้วนะครับเหลือ2คนละเดี๋ยวเราจะต้องรีบเข้าไปเล่นใกล้ๆนะครับ โอ้ยโหดูเจ็บ พันยาโอ้โหแล้วมันเรียกผมเลยเลือดครึ่งหลอดมันเรียกผมไปแบบนี้มันเรียกไปฆ่าชัดๆยังไงหนีโอ้โหเราต้องลากหัวให้โดนอ่ะคุณผู้ชมตอนเนี้ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากโอ้โหเรียบร้อยจบที่2ว่ะคุณผู้ชม เพื่อเกินไปเปล่า <laughs> โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในการไต่แรงแบบทีมนะก็เราไปปรับใช้กันดูได้นะครับเทคนิคก็ไม่มีอะไรมากนะครับคุณผู้ชมที่ผมบอกไปนะก็เราไปเล่นกันดูได้นะครับนี่ได้มาถึง13คิวนะไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปครับก็สวัสดีครับ